อ่ะ
โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนาย
ขาด
Zeroz นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดเฮ้ยไม่ต้องบอกดีกว่านะ
อืม
เอา
อืมกรรม
ก็ปล่อยให้เราไป
<laughs> โอเค อยู่อยู่อยู่ในเซิร์ฟนะฮะปักกิจของผมนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันเลยนะครับนึงผมเอาของไปขายก่อนครับชา
ไหนครับเอา star fruit ไปขายได้ไหม กินก่อน
จริงๆก็ได้นะ
กินหญ้าได้ไหมกินหญ้า
เอาหญ้าไปขาย
ไอ้เขารวยเว้ยไอ้เขารวยตอนเนี้ย
ผมมีอยู่หมื่นเก้า
ครับ
โอเค
อยู่หมื่นเก้าเนี่ย
เสียตรงนี้แหละ
ภารกิจ โอ้
เอ้ยเดี๋ยวแล้วผมปลูกมันฝรั่งคืนไม่ได้เนี่ยนะ
เอ้ยก็ไปแปรรูปดิแปลไปเนี่ย
อ่ะนะฮะวันนี้เราก็มีคนงานมาเพิ่มช่วยหนึ่งคนนะ
ใช่ใช่
ต่อไปนี้กูจะไม่เหนื่อยกับแล้วนะฮะ
มีคนงานเลยนะ
กูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหม
ใช่มีคนงานมาเพิ่มหนึ่งคน
แม่ครับผม
ฟาร์มโชคชัยนะเนี่ย
ยอด
อ่า
อืมตั้ง
ชัยรีฟาร์มเลยนะ
คุณซีตั้งชื่อฟาร์มตัวเองยัง
ยังเลย
ฟาร์มตั้งชื่อฟาร์มเร็ว
เอาฟาร์มเลยเดียว
สถาปนาชื่อเร็ว
เอาฟาร์มอะไรเดียว
ฟาร์มโชคชัยเหรอ
เฮ้ย
ฟาร์มอะไรฟาร์มอะไรเร็วตั้งชื่อเร็ว
เอา ไม่รู้ว่าเอาฟาร์มอะไรเดียว
เฮ้ยไล่คุณนะเร็ว
ก็ ไม่รู้
เอ้า ไอเราคิดว่าจะมีชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ mod นี้ bug ไหมฮะเนี่ย
เนี่ย
mod bug อันนี้
เฮ้ยกิน tomato อ่าสุดยอดไปเลยครับ
จะตั้งชื่อมันว่าฟาร์มโชคชัยแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ
อะไร
อันนี้ต้องตัดไม้เองใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ แต่ไม้ข้างๆห้ามนะไม้ข้างๆอันนั้นอะ
จำครับ
มันเป็นที่กั้น
ตรงไหนฮะอ๋อ
skeleton หนีไปไม่ บอกว่าให้หนี
โอ้ ย
ต้องไปตัดไม้ตรงนู้น
เดี๋ยวผมเก็บผักให้คุณซีไม่ต้องห่วง
โอเค เอาแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวปลูกปลูกด้วยปลูกปลูกคืนด้วยนะ
ครับผม
ปลูกให้เดี๋ยวปลูกให้ไง
เฮ้ยเม็ดกาแฟเนี้ยสุดยอด
ไม้กาแฟเหรอผมกินแต่ tomato แม่งไม่อร่อยเลยผมเกลียด
กอหญ้าไม่เอา
<laughs>
ชึบชึบชึบ เก็บแล้วไปใส่กล่องไหน
อะ เนี่ยกล่องข้างหน้าเห็นเนาะ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
โอเค เดี๋ยวเรื่อง ปลูกผักไปปลูกผักไป
เฮ้ยผมปลูกต้นโอ๊กคืนก่อนเอา
ปลูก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 อาคาชามีตังเท่าไหร่ไปซื้อต้นต้นไอ้นี่มาดิ
ชึบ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 
ต้นไม้ยืนต้นต้นหยาไม้ยืนต้นอ่ะข้างหน้าบ้านเรามีมีร้านอยู่ไปซื้อมา
ต้นอะไรฮะ ไม้ยืนต้น
ใช่ใช่
ชึบชึบชึบ
เป็นไม้พวกไม้เป็นต้นผลไม้นี่แหละลองไปซื้อข้างหน้าหน้าเนี่ยดู
ผลไม้อะเดี๋ยวนะแล้วผมไปหาให้
ชึบชึบชึบ
โอเคเดี๋ยวขอปลูกก่อน
ผมมี tomato กินจน
ชึบ
มันเพิ่มมันเพิ่มเยอะไหมนะ
โอเคหมดแล้ว
อันนี้ shop seed หรือเปล่าครับ
เอ้ยไม่ไม่ข้างๆตรงข้าม shop seed ดิ
เจ็ด
ข้างโอเค
อ่าโอเคโอเคปลูกต่อด้วย
เอ้ยนี่มันเท่าไหร่ละ
สี่ได้สี่สิบ
เอ้ยไม่หมายหมายถึงหมายถึงไอ้นี่หมายถึงเอ่อกี่ไร่เอ้ยกี่กี่นี่ละ
อ้าวตังผมมีสี่ร้อยเก้าสิบแปด
สาม
แปด
ไม่พอ
ไม่โอ้โหไม่พอ
เอ็ดไร่สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเหรอ
มันมียี่สิบไร่ใช่ปะ
ใช่สิบสอง
โอ้ไปขายก่อนนะคุณ
สิบสาม สิบสี่
เอาคุณผมขาย tomato ไม่ได้โอ้ my god
คลิกซ้ายคลิกซ้ายสิบห้า
ไป
ไม่ต้องร้านร้านอยู่ในเมืองร้านอยู่ในเมือง
ไม่
ชึบ
ไกลเลยคราวนี้ไกลเลย
อ้าวชิบหายละ
มันไม่ได้ไกลหรอกคชา
แล้วแบบ
อ่ะวิ่งเลย
โคตรเยอะอะคชาต้องไปดูอะมันแบบ
ครับผม
เยอะอะ นี่ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับ mod อ่าไอ้นี่มัน bug mod อ่ากระเป๋านะฮะ bug นะฮะ
อืม
เออ
สรุปก็คือใช้หมอนกระเป๋าไม่ได้นะฮะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ mod กระเป๋า bug แต่เอามาเป็นไอ้นี่ได้ ของใช้ตอนนี้ได้ แบบเอามาใส่ได้แต่ตอนจบแล้วก็ต้องมาถอดออกด้วย
เพื่อ
นั่นน่ะสิเฮ้ยไม่มันเก็บได้จริงๆนะ เนี่ยเราก็
เพื่ออะไร
มาถอดตอนหลังหลังคลิป
แล้วผม แล้วผมเสียเงินห้าพันไปเพื่ออะไร
เฮ้ยก็ใส่ได้เอาไอยังอยู่ไออยู่ปะ
อยู่อยู่
เปิดเปิดแล้วยังอยู่ปะ
เนี่ยก็อยู่ไง
อยู่ครบปะ
ครบไหม
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
บอกกูบักคนเดียว
อะ
ชิบหายแล้ว เฮ้ยจริงเหรอไอ
มันก็อยู่ครบไง
เฮ้ยใส่ใส่มาตอนพัดก่อนนะพัดก่อนนะ
ใส่หมายถึงใส่ backpack ใช่ป่ะเอาของใส่
เออ เออ
ก็อยู่ครบเนี่ย
อืม
เหมือนเหมือนพัดก่อนใช่ปะ พัดก่อนได้ใส่ปะ
ก็ใส่อ่ะ
แล้วก็อยู่วะตอนเนี้ย
นี่เหรอ
ก็อยู่ไง
เอ้ยไหนวะเอาเลยดิ
เอ๊นะฮะ
เนี่ย
หกสิบสี่อันสามพัน
ก็ยังอยู่
เอ้ยมาดูเอาเอา
ไม่ยอดห้าสิบเอ็ด
เอามาดูหน่อยดิโยนมาโยนมา
เนี่ยผมใส่เห็ดไว้ในนั้นเห็นป่ะ
เออวะแล้วพัดก่อนนะพัดก่อนได้ใส่อะไรปะ
ไม่ได้ใส่
เฮ้ยได้อ้าวเฮ้ยจริงเหรอวะ เออช่างมันเถอะ
ผมใส่แล้วของหายเหรอ
เออใส่แล้วของก็หายเว้ย
อัน อันนี้เดี๋ยวผมลองออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ต้องปิดเซิร์ฟก่อนดิ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนมืดนี่ผียังเกิดตามปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเกิดเกิด
ใช่ไม่
เดี๋ยวอันนี้เป็นบ้านจรชาวไร่เลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่เฮ้ย ไอใครก็ได้สร้างบ้านหน่อยดิสร้างบ้านเพื่อให้ขยายบ้านขยายบ้าน
วุฒ
ผมสร้างบ้านไม่ไม่ค่อยจะเก่งเนี่ย
แต่ผมรู้แล้วว่าสร้างไง
ใครเอาโต๊ะค้าไปที่ไหน
อยู่นู่นอยู่บ้านตรงนู้นฝั่งนู้นน่ะบ้านเล็กนู้นน่ะ
อ่ะบ้านเล็ก
อืม
บ้านเล็กฝั่งนู้นเลย
เกิดอะไรขึ้นวะวันสิเล่นอยู่ดีแล้วหลุด
อ๋อจริงเหรอ
เด้งเด้งเด้งออกจากเกมเลย
ไม่รู้เหมือนกันดิ
เป็นบั๊กกระเป๋าป่ะบั๊กกระเป๋าทำกูแล้วเนี่ย
<laughs> ทีนี้บักกระเป๋าก็บักตั้งแต่ตอนก่อนแล้วดิ
บักกระเป๋าทำกูละ ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้กูต้องเอาไปเผาทิ้ง
ไปหนึ่ง เผากระเป๋าทิ้งห้าพันเนี่ยนะ
ใช่เผาไปเรามีเงินเยอะ
เผาตังห้าพันทิ้ง
โอ้โหอะไรวะ
เอาไปขายต่อได้ไหมล่ะ
ไอ้บ้าขายกระเป๋าไม่ได้
มันรวยอะ
เอาขายไม่ได้คิดว่าจะได้เงินแบบสองพันห้าอะไรเงี้ยได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
<chuckles>
นะครับมีภารกิจใหม่คือต้นแอปเปิลสิบต้นนะครับผม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกแล้วเพิ่มอีกแล้ว
อ่า เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เต็มเลย
มี objective
เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะนี่เก้าต้นนะครับผมก็ครบสิบต้นนะครับ
อุ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าตายแล้วนะ
โอ้ยยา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 โอเค
เลือดกูเหลือหนึ่งอะ
อันนี้พวกคุณปลูกอะไรบ้างผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คาชาฝั่งนู้นเต็มเลย
อะไรฮะ
อย่ายิงอย่ายิงอุ้ยอุ้ย
ชิบหายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับนั่นแหละอย่าตีผมนะเลือดผมเหลือแค่เดียว
โอ้เดี๋ยวโอ้ย
ไปเร็วจัดการกันนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหคุณไม่ต้องเอา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยออกไป
กูตายแล้วชายอย่าเก็บของ
ไอ้แม่งขี้แตก ไม่เก็บไม่เก็บบ้าป่ะครับโอ้โหแม่งฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลยเว้ย
อย่า
เอา ค้างค้าง
เกิดอาการค้างนิดนึง
เออคุณ
ฮะ
อันนี้นี่คุณปลูกแต่ต้นโทเมโต้แหละ
ใช่ใช่
ต้นโทเมโต้โอเค
โอ้
คุณซี
ครับ
ผมทำไร่คุณพังโทษที
จริงเหรอ
แล้วดิเนี่ยตรงเนี้ย
ว้า
ทำไมทำไม
มีปะ
เฮ้ยต้นแอปเปิลอยากกินแอปเปิล
ไม่มีพั่ว
ฮะ
ผมไม่มีที่ทำไร่
แหละเอ้ย
มาเดิมมาเดิมมาเดิม
ซอมบี้
ขอปลูกต้นแอปเปิลก่อนไลแอปเปิลไลแอปเปิล
อืมนะ
มีเอยนะระวัง
เอาปลูกพืชแบบรวมๆครับผม
นี่กูปลูกกูปลูกกูปลูกแยกเลยเนี่ย
จะเป็น วิถีเกษตร
เกษตรที่ดีก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งปลูกไม่ข่าวไอ้สัตว์มึงดูไอ้กระชามึงดูปลูกดิอุ้ย
เออ
creeper เหรอ
ครับ บึ้ม
อุ้ยไอ้แม่งแฟนตาซีอยู่เว้ย
ผมกำลังนี่อยู่บูให้บูแหลกให้อยู่
โอ้โหมีมีไอ้ไอ้ใครก็ได้ลองคลิกขวาที่แอปเปิลเนี่ยมันมีหัวใจขึ้นด้วยไอ้เชี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เอออันนี้
ใช่อ่ะ เฮ้ยกูกด
เออแม่งมีหัวใจเพิ่มขึ้นด้วย
<laughs>
แปลว่าต้องให้ความรักมันแล้วกูก็ตบทิ้ง
โอ้ โอ้กูก็ได้กิน สรุปกูกูได้กินไอ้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 ไปซื้อต้นอะไรมาปลูกกินปลูกต่อเลย
อ้าว เออไอซื้อซื้อซื้อต้นอื่นมาหน่อยครับผมตังผมมีสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ต้นอะไรต้นอะไร
อะไรก็ได้ลองไปดูอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะร้านอยู่ตรงไหน
ต้นน่ะร้านฝั่งตรงข้ามตรงนั้น
ไอ้ตรงที่ผมสร้างปะ
ต้นหนึ่งมันไม่ค่อยแพงครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามอีก
ฝั่งตรงข้ามไปร้านร้านชื่ออะไร
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ลอง
ชื่อร้าน
มีต้นอะไรบ้างอะมีต้นแอปเปิลต้นพุทราต้นสตรอเบอรี่ต้น coconut บอกว่าเนี่ย
สตรอเบอรี่พี่ไปอยู่บนนู้น
เออ
เอาเหรอมันชื่อต้นอะไรมันแดงๆเหมือนกัน
ไม่รู้ช่างมันเถอะไอ้ไอ้ลองลองสุ่มมาก็ได้จำไม่ได้เหมือนกันเนาะเป็นคนทำเองก็จำไม่ได้ด้วย
เออ
ต้นต้นส้มได้ปะ
เฮ้ยได้ได้ส้มส้มมาก็ได้
เฮ้ยเอาต้นส้มเฮ้ยอันนี้
ส้ม
ต้นต้นอะไรเหลืองๆครับต้นกล้วยเหรอ
เฮ้ยมีนะมีมีต้นกล้วยด้วยนะ
มึงจะทำมึงจะเอามาทำมากันกล้วยอ่ะ
<chuckles> ก็อยากได้
เอาไปทำให้ลูกเล่น
เออ นะ
เออโอเค
ในต้นกล้วยมา
ต้นกล้วย
ใช่ปลูกตรงไหน
ตอนนึงเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน
ผมจะปลูกต้นกล้วยให้
เฮ้ยใครใครมีเหล็กบ้างตอนเนี้ย
ผมไม่มีเหล็กผมมีแต่เด็ก
ฮ่า
<laughs>
หนึ่ง
ผมมีเด็กเยอะ
เอ่อหินนี่จริงๆกูไปขายก็ขายได้นะแต่แม่ไม่ขายดีกว่า
เยี่ยม creeper ออกมาไม่ได้
เราเราไปเผา
คือคือในกล่องนี้มันมีของที่
มันเป็นเมล็ดซีดอะปลูกดิ
ปลูกปลูกอะไรฮะ
ปลูกเลยปลูกเลย
ชุบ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 แน่ แล้วก็มาปรับที่ music
ดูแต่ละอย่างครับผมแตก
อ่า
โอ้มึงมึงมึงปลูกอะไรวะไอ้
ต่างกัน
ฮะปลูกเหรอเฮ้ย creeper มันจ้องไม่เห็นเหรอก็จ่า
ปลูก ปลูก hardcore เกิน
มันออกมาไม่ได้
ระวัง
ไอ้ไอ้ไอ้เลี้ยงไอ้เลี้ยงข้าวเลย
หมายเลี้ยงข้าวไปเงินกูอีกแล้วไป
ไอ้ไอ้ไอ้คชาไปร้านข้าวเนี่ย
ไปร้านข้าว
ไป เดี๋ยว กูเดี๋ยวกูเสียเงินให้กระชามา
อยากกินพิซซ่านะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่
เฮ้ยเยอะเยอะอย่าข้างหลังข้างหลังคุณซีระวังข้างหลัง
ผมจะตายแล้ว
กูนี่ว่ะ
โอเค
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะกระชาเอาไปนี่ไปกินก่อนไป
อะ อู้แม่ครับผม แม่นึกว่าจะให้แฮมเบอร์เกอร์กู
มาเร็วกระชาเร็ว
ไปไปเร็ว
วิ่งไปเอาร้านเนี่ย
กูวิ่งไม่ได้เฮ้ย
เห็น creeper
ออกไป ร้านไหนวะร้านนู้นเหรอ
ร้านนี้เร็ว
กูช็อปอ๋อไม่ใช่
ร้านนี้ไง
ยา อุ้ยกูวิ่งไม่ได้สงสารกูบ้างเหอะ
อ่ะอ่ะเงียบเงียบจุจุจุ
เฮ้ยซื้อซื้อซื้อไก่มาสักสามตัวดิไอ้
โอ้โหเงินกู
เออเอานะ
เฮ้ย อยากกินนมด้วย
เอานมเหรอ ไอ้กระชาเอานมสะ
โอ้
กระชาเอานม
เอาไปของใครได้ใครได้
เฮ้ยผมผมได้ผมได้กินก่อน
กระชาเอาไปเอาไปแดกซะ ได้นมเด็ก
โอ้ย
กินละ
killer chicken โอ้ไม่
เฮ้ยหายเลยนะกินแล้วหายเลยนะอ่ะกระชา
หายแล้วครับ
มีแบบหายเลยอะหายหิวเลยอะ
โอเคอย่างนั้นผมเก็บเอาไว้ก่อน
อ้าวผมผมได้นี่มาได้ช็อกโกแลตมาเอาไปสี่แก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอามาเอามาให้ผมเอามาให้ผม
ผมบอกว่าผมอยากได้โค้กไง
เอ้ยผมได้สองเว้ยเอาไปคนละสองดิ
เอาไม่ได้เงินกูทั้งนั้นแหละ
โอ้ไปไปไปเฮ้ยผมซื้อไก่มาห้าห้านี่เว้ย
เฮ้ย ชาแจกเองนะบายบายอาคาชาไปแก้วหนึ่งผมแบ่งให้
โอเคมา
เฮ้ยโอ้โห อุ้ยเอาไป เฮ้ยเอามาช่วยหน่อย
โอเค coconut milk
อ๋อ ไม่เอา
โอ้โหมัน drop
เดี๋ยวทำลายกันเลย
drop ต้นต้นรีอะไรไม่รู้ให้ผมอะ
ทำ ไปกันเลย
เฮ้ยเอาย่ามันจะ drop drop ไปเรื่อยๆ
นี่เหี้ยอะไรเนี่ยทิ้งไป
เฮ้ย อืม
โอ้จะทำลายกันเลย
ยาเหยยาเหยไปผมไปขายผักก่อนตามผมมา
เยอะ
เฮ้ยอันนี้ร้านเครื่องมือเครื่องมือมีอะไรขายบ้าง
เอ็น พี ซี ขายอะไป
ที่เคย
บึ้มใส่หน้ากู
สามสิบเอ็ดบาทเดี๋ยวมันนอแล้วสามสิบเอ็ดเลยวะ
โอ้ผมได้ emerald ฟรีเลย
เฮ้ยไม่คลิกขวามันจะซื้อคลิกซ้ายจะขาย
เฮ้ยก็ซาแปะไว้เหมือนเดิมเร็ว
ผมเก็บผมเก็บรูปไม่ได้
แปะดิ
อ๋อนี่มันขายนี่มา
กูได้เก็บไปแล้ว
ต้องไปเผาก่อน
ไป
เดี๋ยวนะ
แปะแปะข้างบนอะแปะข้างบนอ้าว
ไม่ได้แปะด้านล่างเหรอ
แปะข้างบน
โอเคโอเคคุณวางวางไว้ข้างบนเดี๋ยวผมเอาเอาแปะ
หมดแล้วยังมันยังมันยังไม่โอเคหมดแล้ว
นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นอะ
ไม่ก็คุณเก็บรูปภาพไปอะครับ
เอาเหรอ
ไหนคุณอยู่ไหนวะ
อ่ะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนที่คุณซีมา
มาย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 า
คุณซีพวกเราไม่ได้ทำแบบคุณพังเลยไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนอะเนาะ
แมปพัง <laughs>
ไม่มีไม่มีเราทำ
คือแมปตรงนี้มันมี safe zone ใช่ไหมครับมันไม่ระเบิด
ใช่ใช่ มี safeguard อยู่
เซฟกาก
safeguard
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดาบ
กาก
กูได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย กูลืมละ กูลืมแล้ว
ชุบชุบซีโร่มันเปิดอยู่
เฮ้ยระวังระวังข้างหลังข้างหลัง
สเกลอะสเกลไอสเกลเฮียอย่าอย่าไปเซล
เก็บแป๊บ กูได้มาฟรีด้วย
คุณซีไม่งโดนเจาะกะโหลก
ไม่โดนหรอกกระโหลกกระเลิกอะไร โอ้ยเอาเฮ้ยเชี่ยกูไม่โดน
อ้าว
กระชาทำอะไร
อืมปลูกผักครับผม
ปลูกช่วยปลูกปลูกใช่ไหมโอ้จะจะจบจบซีรีส์ไวๆใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องรดน้ำด้วยเอ้าบัวรดน้ำ
ชุบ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 
เฮ้ยไหนแม่งมันต้องมันต้องให้กูรดน้ำด้วยเหรอ
รดด้วยดิ โอ้ยยาไม่เอาสเกลมึงไอเป็น
แล้วไปเติมน้ำที่ไหนอะไปเติมน้ำ
security เหรอ ก็บ่อบ่อบ่อน้ำข้างหลังอ่ะ ผมทำ
โอ้แม่ง สมจริงสมจริงโอ้ย
คุณซีผมจะแดกทำไงดีไม่มีวัว
แมงมุม
อะอะไรนะ
ผมจะแดกนมอ่ะ
โอชิโฮ
แดกนมแต่ไม่มีวัวอ๋อซื้อต้องไปซื้อวัวห้าตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยผมก่อน วัวห้าตัววันนี้ผมโดนแมงมุมตบแล้วเนี่ย
save กากไว้ save save กากเอ้ยไม่เอาโอ้
โอ้ ไม่
เฮ้ยผมไม่เอาผมไม่เอา
อย่า
โอ้ย
ออกออกไปออกไปไม่เอา
โอเค
เอ้ย
ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่อยาก ไม่อยากตายเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีอะไรวะลืมไม่มี
ฉัน
แม่งมีขี่ด้วย
อะไร โอ้ยคลิปอย่าอุ้ยแม่งเดินชิวเหลือเกินข้างหลังเลยข้างหลัง วุ่นวายชิบหายเลยฟาร์มกู
เออนั่นแหละฮะ
ไอ้ฟาร์มโชคชัย
ฟาร์มโช
ฟาร์มโชคชัยอย่าอย่า
โชคมะเขือ
อย่าอย่าเล่นฟาร์มโชคชัยกันอยู่มึงอย่า
อือหือไก่ย่าง
เนี่ยเราปลูกฟาร์มโชคชัย
โอ้โหมี มีมีแต่ของแปลกๆที่ให้ปลูกโอเคผมผมปลูกหมดเลยแล้วกัน
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
จะปลูกอะไร
ใช่
เออผมต้องไปซื้อวัวมาสักสองตัวแล้วตอนเนี้ย
ปลูก
มีของน่าตื่นตาตื่น
จะปลูกอะไร จกอวกาศเหรอ
ไม่รู้เนี่ยครับมันผมเห็นอะไรมันปลูกได้กูปลูกหมดอะ
แครอทอวกาศปะ
เฮ้ยแม่งกูไปไม่ได้ว่ะ
ทำไม
อุ้ยอันนี้อะไรโอ้โห
เออ ทำไม
eggplant ไม่รู้มันเป็น
เฮ้ยคชามึงต้องใช้เคียวอ๋อต้องใช้เคียวในการขุดเว้ย ขุดผักอะ
ครึ่งหลอดแล้วกูตายแล้ว
ขี้กับไหลขี้กับไหล
ผมจะตายแล้วคุณซีปกป้องคุณไม่ได้แล้ว
save save home ไว้ดิ save home ไว้ save home แล้ว slash home กลับได้นะเว้ยจริงๆอ่าแล้วก็
ได้ผมได้ไหมครับ
ใช่ใช่กด save แล้วก็ slash save home อ่ะ
ผมหาของ แดกอยู่มีอะไรปะเดี๋ยวผมไปร้านอาหารดีกว่า ไปกินภัตตาคารไปละ เงินเยอะ
ผมผมโอ้โหไอ้รวยเอ้ยผมนี่ยังเก็บ
ตามสไตล์คนรวยเนาะ
เก็บ เก็บเก็บอยู่เลยผมอะ
อืมเยอะอะไร
ผมยังไม่มีอะไรที่ขายออกเลยเนี่ย
สามเนี่ยคุณสิ
ก็ทำทำแล้วก็ขายดีครับชา
นะฮะ
ทำแล้วก็ขาย
นั่นแหละฮะกำลังหาอยู่
นี่ผมมีไก่ตัวเดียวนี่ผมวิ่งป่อเลยครับชาครับชาผมเอานี่มาให้เว้ย
อะไรฮะ
ไก่ตัวเดียว
นี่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 
โอ้ยเยี่ยมไปเลย
เอาไว้ตัดหญ้าไว้ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
เออ
ไดเกียวโฟที
เกี่ยวเอา
ใครใส่เกียว
รดน้ำก่อน
ตัดหญ้าเอาได้นะครับ
ฮะ
ตัดหญ้าได้ซีดโอ้ยได้ผมได้ต้นสตรอเบอรี่มา
อ่ะแต่เออเอามาปลูกไง เฮ้ยตัดให้หมดเลย
ตัดหมดเลยเหรอ
ตัดหญ้าให้หมดเลยอ่ะ
แมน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 
ไก่แดกมา
มันแลกไหมอ่ะ
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงครับผมนิดนึง
นิดนึง
อุ้ยคุณซี
อะไร
คุณซี
อะไร
ราคาแม่งก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายเลย
เฮ้ยได้ต้นข้าวโพดเว้ยได้ต้นข้าวโพดปลูกข้าวโพดมัน
อะไรเหรอ
แม่งก็แดกอย่างก็เลือดเพิ่มเลือดเท่ากันไหมเหรอวะ
เอ้ยมันไม่เท่ากันมั้งไม่รู้พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
มันก็มันก็เท่ากันตั้งไว้ทำไมสามห้าสิบ
ขายขาย ขายตามราคาเว้ย ไอ้นี่กินไอ้จะบอกไอ้กินทั้งหมดเลยอ่ะ
เดือน ฮะ
ไอ้กินหมดเลยเหรอ
กินอะไร
กินในเนี้ยอ่าอาหารอ่ะ
แม่งบ้านรวยแม่งบ้าน
คง
เอ้ยกระชายเนี่ยอันเนี้ยเออเออ
รวย คือผมผมยังกินแค่ของเกษตรกรรม
ก็ลองชิมหมดแล้วอะ
ใช่ใช่
กินแค่ของสินค้าโอท็อป
อืม
ผมก็ลองชิมหมดแล้วอะ
ใช่ใช่ เฮ้ยยะคชามันจะมีเป็นผักที่ตายแล้วเป็นวัชพืชอ่ะไอ้นี่เลยวัชพืชอ่ะทุบออกไปเลยนะ
อ๋อไอสี ไอหญ้าเนี่ยครับ
เออใช่เป็นหญ้า
เรามีเด็กใหม่มานี่เราเบางานเยอะเลยนะ
เบางาน
เบางานด้วยนะ
ได้ไม่มีงานทำเราจะ
แม่ง มึงจ้างมามึงจ้างกูมาชั่วโมงละห้าร้อย
จะวิ่ง
ชัวร์
<laughs> ห้าร้อยอะไรห้าร้อยทูใช่ไหม
ใช่
ขอขุดด้วยขอไอ้นี่ก่อน
ชิบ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 
อย่า บัวรดน้ำเจ๋งนะเว้ยคชาบัวรดน้ำเหล็กอ่ะ
ชิบชิบชิบ
อันอันนี้เป็นบัวรดน้ำไม้อะ
เดี๋ยวผม เออใช่ใช่บัวรดน้ำเหล็กนี่นี่เอาเอาผมให้เอา
ชิบ
เฮ้ยเยี่ยมผมยังไม่มีของเลย
นี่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 
ตัว
มันแค่คลิกคลิกตรงกลางมันลดให้ทั่วหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
จิบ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 
ผมต้องปลูกผักตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมของผมมันเป็นวัชพืชมันขึ้นวะ
อ้าวมันเป็นผักที่เสียไงมันจะมีตายอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะต้องดู
ไม่รู้ดิแต่ทุกครั้งที่ผมปลูกมันจะกลายเป็นสีเหลืองเลย
ไหนขอดูดิ มันจะมีบางอันนะที่เป็นวัชพืชอะ
เป็นสีเหลืองแล้ว
มีบางระจัน
บาง เฮ้ยกระชานี่แปลว่าโอ้โหปลูกหมดเลยเหรอ
นะ นั่นแหละผมขยัน
ปลูกมัน ปลูกหมดทุกต้นเลย
บางระจัน
เพื่อที่จะได้เงิน มาทำกำไรต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะต้องทำเงินผมจะต้องทำตังค์ใช้หนี้ก่อน
มอง มอง มองจันบางระจัน
ใช่นี่ คุณต้องช่วยผมเก็บตังค์หนึ่งล้านบาทอ่ะ
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่
เกมพิชิตล้านนะรายการใหม่
เอาหัวกูก่อน
ใช่ใช่เกมพิชิตล้านเว้ยเฮ้ยแอปเปิลนี่โตปุ๊บไปขายได้นะเว้ย
เกม
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
เฮ้ยขายได้ได้ทุกอย่างอ่ะจริงๆที่คุณปลูกอ่ะ
ผลละเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลบอกเว้ยหกสิบสี่สมมติหกสิบสี่ขายได้พันสองพันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
เฮ้ยผมผมตบแล้วมันไม่ยอม drop อะแสดงว่ายังไม่สุกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่สุกต้องรอให้มัน ต้องรอให้ใกล้วันพฤหัสก่อน
อืม
อ่าเราก็จะเราก็จะวันศุกร์
เออใช่ถึงจะสุก
เดี๋ยวข้าชาลองลองคลิกขวาตรงกลางนี่
เนี่ยกระชาอย่างเงี้ยมันยังพุทธอยู่
โอ้โห
นะ
ยอดครับผม
กระชาอย่างเงี้ยมันยังพุทธอยู่
เออใช่ยังพุดอยู่
มันยังพุทธอยู่
อย่า
เดี๋ยวไปสังเกตให้ใช่ทุย
พรุ่งนี้ก็พฤหัส มัน
แม่
อีกสองวัน
มึง เอาแม่จะพังละ
กูก็เล่นไปเรื่อยนะ
เฮ้ยขอกระโดด
ไม่เดี๋ยว อันนี้นี่มันเป็นเคียวไว้ตัดหญ้าอย่างเดียวคือผมคิดว่ากดที่ขวาได้ด้วยที่ไหนได้
เฮ้ยเคียวไว้ตัดหญ้า เอาไว้ตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วได้ซีด นะ drop เยอะมาก
ซีดนี่เสียวเลย
อืม
ตลกไอ้ตลก
เฮ้ยนะ คนเรายังมี
ก็อย่าคิดเรื่องนั้นดิมันจะพูด
คนเราคนเราคนเรายังมีพวกนี้เสมอ เอ้ยเดี๋ยวนะผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าทองมันจะดีกว่าไอ้นี่หรือเปล่านี่ผมได้บัวทองมาเว้ย
ทองทองมันกาก
ก้างเหรอเฮ้ยไม่ก้างนะดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
กาก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่ะดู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  มันใช้งานเหมือนมันใช้งาน
อ่ะดูนะ
เบื่อ
เหมือนไม้แบบ
นะ
ไม้ละ
เฮ้ยมันไม่เหมือนไม้นะเว้ยมันใช้ยากมันใช้
ไหนโอเคกูขอหินหน่อยแล้วกันโอเค
ไหนคุณคุณใช้คุณใช้อะไร
เนี่ยมันไม่ยากเลยเลย
มันเหมือนใช้ไม้นะ
เฮ้ยแต่มันมันมันเป็นบัวเว้ยมันไม่มีวันพัง
อ๋อ
เออแต่ถ้าแต่ถ้าบอกเนี่ยคงไม่มีวัน
แบบ
นี่ของ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้นั่นนะมันจะพังเลย
อะไรพัง
ไอ้ถ้าถ้าเอาเพชรมาทำเป็นพั่วทำเป็นดาบอะไรเงี้ยมันจะคุณสมบัติไม่
เฮ้ยเออคชาถ้าเกิดเราทำเป็นเพชรเหรอวะผมยังไม่เคยเห็นเลย มันน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย
บ้าน พวกคุณ
กลัวเพชรจะรวยมากเลยแหละ
ใช่ใช่
พวกเรายังจนกันอยู่ครับผม
เฮ้ยที่เราไปขุดเนี่ยเราเจอเพชรเต็มเลย
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ผมไปขุดกันมา
แม่
ใช่อะ
ไปขุดกันตั้งแต่
ใช่
part หนึ่งแล้วเหรอ
เอ้ย part part ไอ้นี่ part ก่อนเนี่ยก่อนหน้าคชามาเนี่ย
อ๋อฮะ
เราเดี๋ยวเราก็ต้องไปขุดกันอีก
โอเค
แล้วเมื่อไหร่มันจะโตเอ่ยอันนี้คงโตแล้วคง
เอ้ยเดี๋ยวคชาไปไปตัดหญ้าแล้วก็ไอ้นี่มาดิ
ชุบชุบชุบ
ไปตัดหญ้า
เออตัดหญ้า
แล้วหญ้าอยู่ไหนครับ
เนี่ยฝั่งนู้นอะไปทำความสะอาดทำความสะอาดฟาร์มด้วย
ย่า ย่าอยู่บ้านตา
แมนมันแมน
ทำความสะอาดแล้วก็จะสำเร็จภารกิจนั้น
กระชาย่าอยู่บ้านตากระชา
ตอนนี้เหลือบัวเพชรอะกับชุดชุดชุดเหล็กทั้งชุด
ตลกไอ้ตลก
ซี
ฮะ
ย่าอยู่บ้านตา
เออ ยาอยู่บ้านตา
หนึ่งกูก็เล่น
อ้าวรถหมดเลยอ้าว
อืมแม่ง
เอาเอาเอาขุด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 
อันนี้มันที่ตัดหญ้าหรือแบตเตอเลี่ยนวะเนี่ยแม่ง เร็วชิบหาย
<laughs> แบตเตอรี่นะอัตโนมัติเลย
เออ แม่งกูกดคลิกครั้งเดียวมันจะไปหมดไร่แล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยมาช่วยคชาตัดระยะดิไอ้
จะหมดไร่แล้ว
เฮ้ยคชามันล่นด้วยมัน
นะ
drop เต็มเลยเนี่ย
ใช่ ผมเก็บไม่ได้เนี่ย
มันเต็มเหรอ
ใช่ เยอะเกิน เดี๋ยวผมดื่มช็อกโกแลตมิ้ลค์ก่อน
เฮ้ย
แหมเพิ่มนิดเดียว
เออผมว่าไก่ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะจริงๆไก่คุ้มกว่าเยอะจริงๆผมกิน
อืม
chicken เนี่ยโอ้โห
ใช่ ไอ้ไปซื้อไก่มาให้ผมเดี๋ยวนี้
เออไปซื้อไก่มาเลยไอ้
เงินจะหมดแล้ว
โอ้ยกลัวอะไรวะเดี๋ยวผมก็เอาตังค์ไปซื้อนี่
นะ
ต้องผมต้องปลูกผักใช้หนี้ใช้สินหนึ่งล้านบาทใครกับคุณตัน
อืมคุณ แต่เงินผมจะหมดละ
เอ้ยเงินผมมันแบบเยอะนะ
เอาปลูก
อ่าเงินคุณเยอะคุณก็ซื้อดิ
เฮ้ยเก็บไว้เรียนต่อเรื่องเลยปริญญาเอกแล้วนะ
ทุเรียน
<laughs> กูต้องไปเรียนอีก หนึ่ง
กรรมครับกรรม
นี่นี่นี่คชาผมผมทำการปลูกให้คุณแล้วนะ ภารกิจก็จะมีอ่า อะไรบ้างวะเดี๋ยวลืมแล้วแป๊บนึง อ่าแครอทยี่สิบแปลง นะคชา
ยี่สิบแปลงเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่แป๊บเดียวแหละยี่สิบแปลง
อืม เดี๋ยวว่าแปลงบ่อย
ใช่ใช่ผมว่าแล้วทำไมปากเหม็น
อืม
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ไม่ยอม
<laughs> เออ
ยังเล่นได้เนาะ
ยังยังยังได้อยู่ เฮ้ยนี่นี่ผมปลูกแล้วเหรอคชาเอาเมล็ดมาปลูกให้ผมด้วยเนี่ย
ชา อาชา
ครับผม
รู้ป่ะทำไมอุลตร้าแมนมันถึง เขาเรียกว่าไง ทำไมอุลตร้าแมนถึงสกปรกรู้ป่ะ
ทำไม
ไม่ไม่ไม่รู้ฮะ
เออ
เพราะมันแปลงร่าง
อืม
อืม
มันไม่ยอมแปลงบน
ทำไมถึงไม่แปลงบนอ่ะ
แล้วก็มันแปลงร่างไง
มุกแบบมึงเล่นแบบสุดยอดมากไอ้ กอหญ้านี่
เพลียเลย เพลียเลยครับเพลียเลย
กูทิ้งลงน้ำได้ไหมเนี่ย
ก็มันแปลงร่างอ่ะมันไม่ได้แปลงบน
ก็รู้ไงว่ามันแปลงร่างนี่กูผิดใช่ไหม
<laughs> ที่จริงกูก็เล่นนะ
กรรม
แม่สุดยอดเลยไอ้มึงนี่เป็นคนที่กล้าเล่นมุกที่ ซาบโลเลยเฮ้ยฮะ เดี๋ยวนึง
มันแปลงร่างมันไม่แปลงบนไง
กูรู้สึกว่าทำไมต้นไม้มันปลูกเอ้ยไอ้เอ้ยคชามีมีผลเยอะก็ไปปลูกเอ้ยไปขายได้นะคลิกซ้ายที่
อาชาอาชา
ไม่ขายมันหกสิบสี่ครับผมครับ
ชา ชานี่ต้นอะไร
นะแอปเปิลเนี่ย
ต้นไม้โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ
ตลกไอ้ตลกตลก
ต้น
เดี๋ยวตีเลย
เฮ้ยโอ้โหยคชา
ครับผม
ปลูกอันนี้เยอะๆพายแอปเปิ้ล
พายเหรอ
พายแอปเปิ้ล
อาชา
ครับผม
ไอ้นั่นต้นอะไรแดงๆอะ
โอเค
ต้นไม้
กูไม่เอาละกูกูกูไม่เคยตอบมันถูกหรอกไอ้ เดี๋ยวดูแล้วกูตอบว่าต้นแอปเปิลมึงก็บอกว่าต้นไม้ถ้ากูตอบต้นไม้มึงก็บอกว่าต้นแอปเปิลอีกบอก
<laughs>
<laughs> อาชาไอ้ต้นอะไรเนี่ยอาชา
นะ